ปลุกคนไทยมีวินัยทางการเงินกับสคงธนาคารแห่งประเทศไทย เดี๋ยวนี้เงินฝากมีหลายรูปแบบนะครับ แต่จะเลือกแบบไหน คงต้องดูเงื่อนไขและผลตอบแทนที่จะได้รับ เช่น ถ้าคุณสามารถฝากเงินเป็นจำนวนเท่าๆกันอย่างต่อเนื่องทุกเดือน โดยไม่ถอนอย่างน้อย 24 เดือน บัญชีเงินฝากประจำแบบปลอดภาษี น่าจะเป็นทางเลือกที่ใช่สำหรับคุณครับ จุดเด่นของเงินฝากแบบนี้คือ ให้อัตราดอกเบี้ยสูงกว่าเงินฝากออมทรัพย์ แถมได้รับการยกเว้นภาษีอีกด้วย แต่มีเงื่อนไขคือ เปิดได้เพียงคนละหนึ่งบัญชี รวมเงินฝากทั้งหมดในบัญชีนี้เมื่อครบกำหนด เช่น 24 เดือน หรือ 36 เดือน ต้องไม่เกิน 600,000 บาท หากถอนก่อนครบกำหนด จะไม่ได้รับดอกเบี้ยตามอัตราที่กำหนดไว้ และไม่ได้รับยกเว้นภาษี แต่ไม่ว่าจะออมแบบไหน สิ่งที่ต้องทำก็คือ ออมก่อนใช้นะครับ ส่งเสริมความรู้ดูแลเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับบริการทางการเงิน โดยสคงธนาคารแห่งประเทศไทย www.1213.or.th